กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้เราจะมารีวิวบ้านให้ดูกัน เริ่มจากเออห้องแรกนะคะ ก็เออ นั่นตัวเรา ก็จะมีอันนี้ห้องแม่ บางทีเราก็มานอนด้วย ส่วนใหญ่เราก็จะนอนห้องแม่ นี่ก็ มีตู้เสื้อผ้ามีเสื้อผ้าอยู่นิดนึงที่เหลือก็เป็นของแม่ อ่า อันนี้ก็เป็นของอันนี้ตู้นี้ของแม่หมดเลย แล้วก็มี iPad เครื่องแรก อันนี้ก็อุปกรณ์อุปกรณ์ อะไรนี่ก็ของตั้งโชว์แม่ดูดิซื้อมาเยอะมาก นี่ก็ อาร์ ที วี นี่ของโชว์เยอะๆของแม่นะเนี่ย โอเค อันนั้นอุดประตูไปแล้ว เดี๋ยวมาดูห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องน้ำมีโถส้วมอย่างนี้ ง่าย ข้างหลังก็ไม่มีอะไร นี่ที่อาบน้ำห้องผ้าขนหนู อะไรก็ว่าไป นี่ก็เป็นที่เก็บของตู้ตุ๊กตา เลโก้เอ่อของชั้นเก็บของมีตู้ของเล่นอะไรก็แล้วแต่ ว่ากันไปอันนี้ห้องเรา นี่ก็เพิ่งกลับจากโรงเรียนใครอยู่โรงเรียนเดียวกับเราก็น่าจะรู้ละ นี่ก็หมวกแม่นาลี นี่ยังลบยังไม่ได้รีวิวให้ดู ของเล่นที่รีวิวไปแล้วฉันเก็บของฉันหนังสือเอออะไรก็ ที่วาดรูปตู้เก็บของตู้ตุ๊กตา อะไรแบบนี้ นี่ก็มีทีวีงูอยู่อันนึงแผ่นซีดีเครื่องของเล่นอะไรแบบเนี้ย นี่ก็เป็นเตียง อันนั้นคือเศษขี้ฝุ่นนี่ก็เป็นที่เก็บกระเป๋า อะไรนี่ก็ตู้เสื้อผ้า อันนี้ เสื้อผ้าเราหมดเลย นะ แค่ข้างบนก็มีหมวกวางอยู่เป็นหมวกกันน็อกอะไรข้างบนก็เป็นเสื้อกันหนาว อ่านี่เป็นมีที่เก็บหวีสายอะไรก็ไม่รู้ ก็กระจก ก็ที่ชุดว่ายน้ำแล้วก็โบโรงเรียน นี่กางเกงในเสื้อกล้ามชุดชั้นในอะไรก็ว่าไป อ่าอันนี้ก็เป็นกระเป๋าของแม่แม่แต่ฝากเก็บแม่เก็บไม่พอเปลว อันนี้เป็นโซนที่นั่งบ่อยที่สุดก็คือโต๊ะนักเรียนอันนั้นกระเป๋าเก่า ก็จะมีรีโมททีวีกบเหลาซุปเปอร์คาร์หนังสือ ชั้นที่สองเหมือนตกเขียนลงไปอะไรแบบเนี้ย มีกระดาษ เอ สี่ นู่นยี่ห้อคิงคองถูกมาก อ่านี่เพิ่งเรียนเทควันโดได้สายขาวอยู่เข็มขัดเนตรนารีเข็มขัดนักเรียนก็ว่าไป อ่า ก็ เป็นตู้เก็บของตู้เก็บอุปกรณ์การเรียนอะไรแบบนี้ มันก็เป็นแฟ้มมันนี่เงินนะ อ่า อันนี้แบงค์ดอลลาร์ แบงค์หนึ่ง อันนี้ก็หูฟังรีวิวไปแล้วอันนี้เราระบายสีเอง นี่ก็เป็นที่เก็บ รางวัลวิ่ง ก็มีตุ๊กตาห้อยตรงเตงตรงเตง นี่เบบี้คริสตัน เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกัน นี่ก็ชุดกันหนาวตุ๊กตา กระเป๋านักเรียน ก็เป็น ตู้ เออเป็นชั้นเก็บกระเป๋าของเล่น ตู้เย็น อย่างนี้ อย่างนี้ตู้วางของ ตู้นมอันนั้นกล่องนาฬิกา อ่าอันนี้ ก็เป็นของเล่น นะนี่ที่รีดผ้าในนี้ก็มีหมวกมีดรัมเมเยอร์มีร่มมีโปสเตอร์มีพัดลม อันนี้ก็ตู้เสื้อผ้าพ่อเยอะมาก อันนี้กีตาร์เราเองข้างหลังเดี๋ยวเราไป รีวิวทีหลัง อันนี้ก็เป็นโซนนั่งเล่น ของ นี่นมโอริโอเราเพิ่งทำเมื่อกี้ นี่ก็ โซน อ่าอันนี้ตู้ยามีกระจกด้วย เดี๋ยวเราเปิดแป๊บนึง ก็มียา มีโปสเตอร์อันนั้นน้ำนะ แล้วก็นี่ นี่ก็มีชั้นวางของน้ำลังน้ำอันนี้ก็เป็นเก็บตู้เก็บชามอะไรเล็กๆคอฟฟี่เมทกาแฟอะไร ใบชา นี่ก็เป็นตู้เก็บรองเท้า อย่างนี้ นี่ก็อ่ะ มีเก็บของเกี่ยวกับรองเท้ากรรไกร ที่ฉีดหน้า อะไรเนี่ยก็ว่าไปใบก้อน ตรงนี้รองเท้า อ่าอันนี้ก็ตีจุเอียะไหว ตู้วางของนั้นกล้องวงจรปิด นั้นจิ๊กซอว์พ่อยังต่อไม่เสร็จ ตู้เก็บของของแม่หมดเลยอันนั้นดาบพ่อเราทำให้ อันนี้เลโก้เราต่อเองหมดเลยนะไม่ได้โกหกนะเนี่ยดูสิ อ่าแบบนี้เดี๋ยวค่อยรีวิวทีหลังปล่อยก่อนอันนั้นก็ ส่วนทำยังลบ อันนี้ก็เป็นตู้เก็บของ ออกเกมยังไม่ได้เสียบปลั๊กก็เลยเล่นไม่ได้รีโมท ทีวี เนี่ยอันนั้นอะ เป็นอันนู้นอันนู้นอันนี้ก็เป็นชั้นวางของกล่องเก็บของอันนี้รถบัง อันนี้ก็เป็นแผ่นซีดีเละมากอายจัง โอเค อันนี้ก็เป็นชั้นวางของมีเครื่องปรินเซอร์ตู้เย็นอีกอันหนึ่งก็เป็นวางแก้วมีทีวีเสีย ชั้นหนังสือส่วนของพ่อเนี่ยพ่ออ่านหมดแล้วนะเนี่ย เนี่ยพ่อก็จะมานั่งอ่านตรงนี้ตะกร้าผ้าพ่อเดี๋ยวเปิดไฟให้แป๊บนึง โอเคตู้เย็นอันนี้ก็เป็นกระดาษ นี่ก็มีไม้จิ้มฟันมะนาว อันนี้ก็เป็น โล่งๆโอเค มีแผ่นซีดีตะกร้าผ้า ที่วางหมวกถังขยะ นี่ก็เป็นห้องน้ำพ่อแล้วก็ห้องน้ำเราอันนั้นห้องน้ำแม่ มีตู้ชั้นวางของหลังประตูนี้ก็มีที่แขวน มีที่แขวนอีกอันนึงหมวกคลุมผมกระจก สีเขียวฝักบัว สบู่นี่ก็วางสบู่แปรงสีฟันอันนี้ผ้าคีริ้วไม่ต้องไปสนใจ โอเคแล้วก็ มันมีห้องทำงานเป็นห้องคอมพิวเตอร์ แบบเนี้ย อันนี้ก็เป็นห้องทำงานพ่อเรานั้นพ่อเรานั่งอยู่ มีโซฟา ทีวีชั้นเก็บของตู้วางของ อันนี้ก็คอมเพิ่งเอาไปซ่อม มีเครื่องแฟกเอ่อแผ่นเกม แผ่นอะไรอะไรก็ว่าแต่อันนี้เครื่องทำงานของพ่อ อันนี้ของพ่อกับของเราเอาไปเล่นเกม คีย์บอร์ดก็ใช้เป็นเอ่อ Microsoft ของ Microsoft อันนี้ก็ของ Microsoft แต่เราชอบอันนี้ นี่ของ Microsoft เหมือนกัน แต่มันเป็นคีย์บอร์ดไม่มีสาย เครื่องเผา นี่อะไรก็ ตู้เก็บของ ถังขยะ มีกระดาษกาวปฏิทิน โอเค ข้างนอกก็เออจะมี รถ มีอาหารแมว มี อะไรเดี๋ยว แป๊บนึงใส่รองเท้าก่อน มีรถสองคัน มอเตอร์ไซค์ตรงนู้น อ่า มีสวนตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ที่นั่ง มีจริงๆแล้วจะมีแมว ประตูบ้านยังไม่ปิด อันนี้ก็เป็นชั้นวางรองเท้าอาหารแมว อ่า โต๊ะ อันนี้ก็เป็นหน้าต่างหมวกยักษ์ของพ่อ อ่า นั่นก็เป็นร่มที่นั่ง เอ่อ อะไรก็ว่าไป โอเคก็ ต่อไปก็เหลือโซนสุดท้ายแล้วก็ สวนหลังบ้าน เราซักผ้าอยู่ นี่ก็ถังขยะ อันนี้ก็เป็นโซนทำครัวแต่เราไม่ค่อยจะไอ้นี่หรอกซื้อ ซื้อมาแล้วก็กินเลย ก็จะเป็นแบบนี้ มีเขา จ้า รู้แล้ว เคาน์เตอร์อะไรแบบนี้ มีเตาแก๊สหุงข้าวอยู่ตรงนั้นที่ซักผ้า ล้างกระติกกดน้ำ คนเคาะก่อนจะเข้านะจ๊ะ ก็เดี๋ยวกินนมโอริโอก็จะจบคลิปแล้ว กินแป๊บนึง บ๊ายบายค่ะ